ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bike Inspire วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถครอบครัวที่หลายคนรอคอยกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกใหม่โฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง Yamaha Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาในลุคที่ทันสมัยยิ่งขึ้นตัวรถได้รับการออกแบบให้มีความปราดเปรียว และเน้นเส้นสายที่สปอร์ตมากกว่าเดิม ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางคืน ส่วนไฟท้ายก็ออกแบบให้ดูเรียบหรู สอดคล้องกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ แฟริงข้างและแฟริงหน้าถูกปรับปรุงให้ลู่ลมมากขึ้น ทำให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม สีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาในโทนที่ดูพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นสีดำด้าน น้ำเงินเข้มหรือแดงสดที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของเวฟรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว เครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ประหยัดและทรงพลัง Yamaha Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบหัวฉีด Fuel Injection รุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้ให้สมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ตัวนี้ยังคงความเงียบ ความนุ่มนวลในการขับขี่และความทนทานตามแบบฉบับของ Yamaha การออกแบบระบบระบายความร้อนก็ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มสมรรถนะ แม้ในสภาพอากาศร้อนอย่างประเทศไทย ฟีเจอร์ทันสมัยใช้งานง่าย Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงไฟเตือนต่างๆ ระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้ายังคงมีให้เลือกใช้งาน เพื่อความสะดวกในทุกสถานการณ์ส่วนระบบกุญแจมัลติฟังก์ชันมีฟีเจอร์กันขโมย พร้อมช่องเปิดเบาะและฝาถังน้ำมันที่ใช้งานง่ายด้วยมือเดียว ความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เบาะนั่งของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ให้ยาวและกว้างขึ้น นั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้โดยสาร รวมถึงพื้นที่วางเท้าก็กว้างรองรับการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานทุกวันได้อย่างไม่มีปัญหา ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของที่ใหญ่เพียงพอสำหรับใส่ของใช้ทั่วไป เช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าเล็กหรือของใช้ประจำวันเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความคล่องตัวทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ราคาจับต้องได้พร้อมความคุ้มค่าสูงสุด แม้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์และดีไซน์ใหม่ แต่ Yamaha ยังคงตั้งราคาของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นสตาร์ทมือธรรมดา และรุ่นที่มีดิสเบรกหน้าพร้อมล้อแม็ก ด้วยความคุ้มค่าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุด และความทนทานที่เป็นจุดแข็งของ Yamaha จึงไม่แปลกที่ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของรถครอบครัวในปีนี้ สรุป Yamaha Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาอีกขั้นของรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งในด้านดีไซน์ความประหยัดสมรรถนะและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน พร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่น หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่คุ้มค่า เชื่อถือได้และสวยงาม Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมจาก The Bike Inspire อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถจักรยานยนต์ใหม่ๆที่เรานำมาฝากทุกสัปดาห์